สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ไปจ่ายตลาดมานะครับผมก็ได้มักอื้อกับปลาดุกมานะครับผมไปตลาดเห็นปลาดุกก็คิดอยากกินแกงปลาดุกใส่บักอื้อใส่เส้นร่อนพี่น้องผมก็ออกกามาฮอดห้องวันนี้แปดโมงเช้านะครับน้ำบ่อาบน้ำบ่ล้างเฝ้าไปตลาดนะครับในร้านไปเห็นปลาดุกสองตัวอดซื้อบ่ได้พี่น้องเอาทั้งสองตัวเลยปลาดุกสองตัวน่าจะประมาณสองกิโลนะครับผมคิดเป็นเงินไทยน่าจะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับเป็นปลาดุกทะเลสดนะครับบ่แม่นปลาดุกน้ำจืดโดนๆสิมีมาขายแต่นึงเห็นสองตัวในร้านก็เลยเอาทั้งสองตัวเลยนะครับตัวน้อยก็ว่าสิแกงใส่เส้นร่อนตัวใหญ่ก็ว่าสิลาบนะครับอยากสองเมนูเลยนะครับผมปลาดุกทะเลรสชาติก็คือปลาดุกน้ำจืดนะครับผมแต่ว่าโตเขาสีสีดำก็ปลาดุกน้ำจืดนะครับสรุปเมนูวันนี้นำเสนอแกงปลาดุกใส่เส้นร่อนใส่หมากอึพี่น้องโอ้โหเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาพอดีเลยผมมีเส้นร่อนเหลืออยู่ห่อหนึ่งนะครับผมเราก็ซื้อหมากอื้อมาซีกนึงนะครับหมากอื้อบ้านนี้บ่มันพี่น้องมันเป็นซุยๆนะครับบ่คือหมากอื้อบ้านเฮาแต่ว่าก็พอแก้ขัดได้อยู่นะครับผมก็ซื้ออะโวคาโดมาหน่วยนึงนะครับหน่วยนี้ก็ราคายี่สิบบาทนะครับผมถือว่าบ่แพงปานใดนะครับผมแล้วก็ซื้อหอมบัวกับผักชีลาวมานะครับผักชีลาวซื้อมาห่อหนองแล้วแกะถุงเบิ่งแล้วก็บ่มีความหอมอิหยังเลยพี่น้องโอ้ผักชีลาวมื้อนี้คือเป็นจังซี่บ่รู้กินออกกุยๆคือกินโตแขกนี่พี่น้อง <laughs> ผักชีลาวแขกเดี๋ยวไปพ้อกันในห้องครัวนะครับไปคั่วปลาก่อนพี่น้องมื้อนี้ห้องครัวก็โล่งนะครับผมแขกบ่หลายพี่น้องสามารถตั้งกล้องเฮ็ดได้นะครับมาอยู่ต่างประเทศแทนที่สิกินอาหารต่างประเทศ <laughs> อาหารแขกอาหารอินเดียกินบ่อยู่ท้องดอกพี่น้องบ่คืออาหารบ้านเฮาถ้ากินอาหารแขกอาหารอินเดียได้คือสิมีเงินเก็บหลายอยู่ดอกพี่น้องกินแกงผักแกงถั่วกับแป้งโรตีแรงงานกรรมกรอินเดียอยู่นี่เงินเดือน เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่ว่าเขามีเงินเก็บหลายกว่าคนไทยเด้อพี่น้องคนอินเดียอยู่นี่ใส่เงินคนอินเดียเขาใส่เงินเดือนหนึ่งสองร้อยห้าสิบเหรียญรวมครับเข้าค่านู่นนี่นั่นแล้วใส่เงินบ่ฟุ่มเฟือยคือคนไทยนะครับผมไทยนี่สิตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนคนอินเดียนี่ประหยัดทุกลูกคุ้มขนเลยนะครับเปรียบเทียบการใส่เงินนี่คนไทยนี่ใส่เงินเปลืองกว่าฝรั่งอีกนะครับ ผมเคยไปอยู่อังกฤษมานะครับเห็นฝรั่งเขากินเขากินง่ายๆนะครับผมกินแซนด์วิชกินขนมเล่ถ้าเขาเฮ็ดงานนี่เฮ็ดคักเฮ็ดแน่อีหลีพี่น้องเพราะว่าเขารับจ้างเป็นรายชั่วโมงแต่ว่าเวลาพักเบรกเห็นเขากินบ่เป็นน้ำมีแห้งเขากินอาหารง่ายๆด่วนๆนะครับกินอาหารฟาสต์ฟู้ดแต่ว่าคนไทยนี่โอ้โหบ่มีผักมีแจ่วนี่บ่แล้วเขาพี่น้องตื่นเช้ามายากแต่นำแนวกินคนไทยห่อข้าวห่อน้ำโอ้โหมีแต่แนวกินมีป่นปลาบ่พอก็ต้องมีผักลวกพร้อม <laughs> ฝรั่งนี่ตื่นเช้ามาน้ำอาบไปชุดเก่าชุดเดิมไปเลยขับรถไปเลยเปลี่ยนชุดทำงานเอาอยู่ใส่งานชุดทำงานนี่ก็บ่ซักนะครับผมใส่จนแข็งจนเหลี่ยมพี่น้องใส่ขาดแล้วก็โยนถิ่มเลยบ่ซักครับผมถ้าคนไทยเฮ็ดโตแบบอินเดียแบบฝรั่งได้นี่โอ้พี่น้องเอ้ยบ่มีคนจนหรอกผมว่าประเทศไทย <laughs> มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวง่ายขนาดพี่น้องปรุงเครื่องไปที่ห้องเลยนะครับใส่ชูรสน้ำปลาพริกแกงปลาร้าดีคนคุเรคุเรแล้วไปห้องครัวเลยนะครับผมห้องครัวก็ไว้หม่องตั้งกล้องพี่น้องเหลือแป๊บเดียวแขกเต็มห้อง <laughs> น้ำเครื่องแกงเดือดพานแล้วก็ใส่ปลาดุกลงไปเลยนะครับผมไว้หม่องตั้งกล้องเด้อพี่น้องถือกล้องเอานะครับผมปลาดุกทะเลเนื้อเขาสิแน่นจักหน่อยนะครับความมันนี่ก็สิมันพอๆกันกับปลาดุกน้ำจืดนะครับผมปลาดุกสุกได้ที่แล้วบ่รอช้าผมก็ใส่มะอื้อลงไปเลยนะครับตามด้วยเส้นร่อนนะครับเมนูโบราณโบราณเด็กน้อยกินน้ำบ่เป็นพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยยุคสมัยนี้กินเป็นแต่เนื้อย่างกับทอดมื้อใดพอเฮ็ดเมนูโบราณให้กินขายบ่ออก <laughs> กินได้แต่พอกับแม่ใส่ต้นหอมกับผักชีลาวลงไปโอ้หอมขนาดพี่น้องมีผู้ใดมากินเมนูแบบนี้แน่ครับเมนูโบราณโบราณอีสานมันเฮาผมคือมักแท้พี่น้องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วยกมาห้องพร้อมเสิร์ฟ
ครับ อืม แซ่บ <coughs> อืม ผักชีลาวบ่หอมนี่น้อง ปลาดุก อืม ปลาดุกเอ <coughs> เป็นปลาดุกตัวเล็กน้องซื้อมาสองตัว อีกตัวหนึ่งไว้หลับโดนมาขายตัวหนึ่งผมก็เลยซื้อเก็บตุนไว้นะ อัดฟิตไว้ ลาบแบบบ่ต้องย่างลาบแบบสดๆ อืม ครับ